วันนี้ผมมารีวิวหูฟังบ้างนะครับ จริงๆตัวนี้ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับหลายๆคนหลายๆสื่อเขาก็รีวิวกันไปแล้วนะครับ บางคนจะถามว่าทำไมเพิ่งมารีวิววะ จริงๆผมก็ได้ของมาประมาณเกือบเดือนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมารีวิวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มารีวิวให้แล้วแล้วกันนะครับสำหรับ Corsair เอช เอส ห้าสิบห้า Stereo นะครับจริงๆแล้วตัวนี้ครับมันก็มีอยู่ สอง รุ่นนะครับตัว Stereo กับตัว Surround นะครับเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ตัว Surround เนี่ยมันจะมีไอชิปที่มันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองมาให้เท่านั้นนะครับหรือว่ามี แดก แยกนะครับแต่ว่าผมก็ได้มา สอง ตัววันนี้จะเริ่มที่ตัว Stereo ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เหมาะกับใครตัว Stereo นี่จะเหมาะกับคนที่มี แดก ของตัวเองอยู่แล้ว หรือต้องการใช้ชิปเสียงที่ตัวเองซื้อแยกมา หรือคิดว่าคอมตัวเองมีชิปที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องการจำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง ของเขานะครับตัวนี้จะเหมาะสมกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือราคานะครับทั้งตัว Stereo และตัว Surround เนี่ยมันก็ประหยัดทั้งคู่นะครับตัว Stereo ประมาณพันปลายๆส่วนตัว Surround ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับหลักๆแล้วนะครับมันก็จะมาแทนตัว เอช เอส ห้าสิบ นะครับซึ่ง เอช เอส ห้าสิบ เนี่ยก็เป็นหูฟังตัวประหยัดตัวหนึ่งของ Corsair ที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาหรือว่าอาจจะ downgrade ในบางส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะกล่องก่อนเลยนะครับ จริงๆผมก็แกะมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะทำเป็นเหมือนว่ายังไม่แกะแล้วกันนะครับ แล้วแกะให้ดูในกล้อง ตัวกล่องเนี่ยหลักแล้วสีก็เป็นสีเหลืองธรรมดานะครับ เหมือนกับธีมของ Corsair ทั่วไปที่เป็นยุคใหม่ก็คือจะเป็นเหลืองที่อ่อนกว่าใน gen ที่แล้วนะครับ และการโฆษณาอะไรต่างๆ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ตามหูฟังสไตล์ budget นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังที่ตัวหูฟังนะครับ ไม่ต้องมาดูกล่องกันมากนะฮะ ภายในครับก็ เป็นกระดาษรีไซเคิลอะครับ คุณจะไปหวังอะไรมากมายนะครับ เรื่องกลิ่นแต่ว่าคือ คงซื้อมาฟังไม่ได้ซื้อมาดมนะ เพียงแค่เวลาผมไม่ดมอะไรชอบมีคนมาทักว่าวันนี้ไม่ดมเหรอครับ ก็ก็เลยจะดมให้นะครับสำหรับไอ้กระดาษลังแบบนี้จริงๆกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ความพรีเมียมในการแพ็กเกจก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้พรีเมียมนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นหูฟังราคา budget นะครับพันกว่าบาทจะหวังว่าให้ unboxing experience มันต้องดีเหมือนหูฟัง เจ็ดพัน มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยประหยัดนะครับ เปิดออกมาครับหลักๆแล้วก็จะมีพวก warranty guide นะครับคู่มือการรับประกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหูฟังนะครับ จริงๆมันมี safety information อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมเอาออกไปแล้วไงก็อย่างที่บอกผมแกะไปแล้วนะครับ ตัวหูฟังนี้นะครับน้ำหนักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนิดๆนะครับก็เป็นหูฟังที่ค่อนข้างเบานะตามที่เขาโฆษณามานะครับเพราะว่าตัวนี้เขาโฆษณาว่ามันใส่ได้ทั้งวันนะครับทั้งในเรื่องความเบาของมันและก็วัสดุที่ส่วนใหญ่เป็น memory foam นะครับอันนี้ก็เป็น memory foam หมดเลย ทั้งตัว ear cup อันนี้ก็นุ่มมากนะครับแล้วก็ด้านบนที่รองหัวก็เช่นเดียวกันนะครับ memory foam คืออะไรนะครับมันก็คือโฟมที่แบบพูดง่ายๆเวลาคุณใส่อะมันจะรู้สึกแบบนุ่มเป็นพิเศษนะครับทำให้ไม่โดนบีบเวลาคนใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมใส่แว่นเนี่ยถ้าใส่หูฟังธรรมดาที่มันไม่ใช่ memory foam ก็จะรู้สึกนะว่าเวลาครอบเข้าไปเนี่ย over ear อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแว่นเรามันบีบและใส่ไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง มันจะเริ่มเจ็บตรงขาแว่นด้านหลังละนะครับแต่ว่าสำหรับพวก memory foam เนี่ยมันจะไม่เป็นนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบ feeling แบบนี้มันอาจจะนุ่มเกินไปก็ได้นะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ เอียร์ครับนุ่มด้านบนนุ่มแบบนี้ก็น่าจะใส่ทั้งวันนะครับต่อมาสิ่งที่แตกต่างกับตัว เอช เอส ห้าสิบ เลยก็คือไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนตัวนี้มันถอดไม่ได้นะครับมันเป็นแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับคือคุณสามารถ activate deactivate จากการยกขึ้นตามนั้นได้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดนี้ผมรู้สึกว่า มันยังสู้ตัว เอช เอส ห้าสิบ ไม่ได้นะ เอช เอส ห้าสิบ เป็นตัวเก่าผมรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่มันพรีเมียมมากกว่านี้เพราะตัวนี้มันพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีส่วนไหนที่มันเป็นโลหะเพิ่มความพรีเมียมแต่อย่างใดมีแค่ด้านข้างเนี่ยครับเพียงแค่เขาทำ texture มาให้มันเป็นแบบกึกๆแบบไม่เรียบอะ ฟังเสียงครับ ประมาณนี้ฮะหลักๆแล้วก็ทำให้มันดูไม่เรียบจนเกินไปแค่นั้นนะครับประโยชน์อื่นๆไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ความแข็งแรงเป็นยังไงนะครับด้วยความเป็นพลาสติกเนี่ยก็ยังคงสามารถบิดแล้วก็ยืดหยุ่นได้เยอะอยู่นะครับ การปรับนะครับส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่หัวใหญ่มากนะแต่โดยรวมแล้วก็ยังต้องใส่ขนาดที่มันแบบใหญ่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามันเล็กกว่านี้จะรู้สึกว่ามันแบบไม่ฟิตแล้วมันก็บีบนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าคุณหัวใหญ่กว่าผมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหน่วยวัดว่าหัวใหญ่แค่ไหนนะก็ลองคาดการณ์กันดูแล้วกันนะครับผมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับน้ำหนักประมาณหกสิบเจ็ดนะครับก็ถ้าคุณคิดว่าหัวคุณใหญ่กว่าผมเนี่ยก็อาจจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ว่ากันไปนะครับเรื่องสายนะครับอันนี้ก็มีสายให้มาที่เป็นความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรไม่สามารถถอดได้นะครับแต่ก็มีการกระชากเสริมความแข็งแรงตรงนี้ให้มาแล้วนะครับหูฟังตัวนี้มันเป็น budget นะครับก็เลยไม่สามารถถอดสายได้นะครับความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนี่เพียงพอไหม เพียงพอแน่นอนนะครับสำหรับคนใช้งานทั่วไปจะไม่พอในกรณีเดียวเลยนะครับก็คือคุณเสียบสายไว้แล้วคุณลืมว่าคุณใส่หูฟังอยู่คุณลุกมามันกระชากอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่แปลกนะครับอย่างนั้นก็อาจจะต้อง ห้า เมตร สิบ เมตรแต่เนาะถ้าคุณจะลุกไปกับหูฟังได้โดยรวมแล้ว หนึ่งจุดแปด เมตร ถ้าคุณนั่งหน้าคอมตลอดเวลามันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สายเนี่ยออกมาจะเป็น แจ็คแบบ สามจุดห้า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับหรือว่าสามขีดนั่นเองนะครับใช้กับมือถือได้เลยนะครับในกรณีที่มันรองรับทั้ง combo jack ทั้งหลายนะครับคุณก็เสียบเข้าได้เลยแต่ถ้าคุณจะใช้กับ พี ซี ที่มันเป็นแยกสองช่องเขียวกับชมพูนะคุณก็ต้องมาเสียบไอตัวแปลงตรงนี้นะครับซึ่งตัวแปลงตรงนี้มันก็จะมีเขียวเป็น audio แล้วก็ชมพูสำหรับไมโครโฟนนะครับลองไปดูก่อนนะครับว่าคอมคุณมารองรับแบบไหนฮะนี่เราต่อคอมมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวแนะนำฟีเจอร์นิดนึงนะครับเพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับอันนี้คือ volume knob นะครับพูดเป็นภาษาคนทั่วไปก็คือปรับเสียงนะครับจะเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงอะไรก็สามารถเลื่อนผ่านตรงนี้ได้นะครับโดยที่มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะแล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับเวลาคุณจะปรับเนี่ยคุณก็เอามือคำไปแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับที่ผมตอนแรกต้องลองเนี่ยก็คือลองอะไรนะครับหลักๆแล้วตัวนี้คือมันไม่ได้ไปลิงก์กับ volume ในตัว Windows นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่หูฟัง ยู เอส บี นะครับเอาเป็นว่าผมแนะนำอย่างนี้นะครับกับตัว Windows คุณอ่ะคุณคา volume ไว้ที่ร้อยก็ได้นะครับหรือว่าจะคาไว้ที่ห้าสิบหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วเวลาคุณใช้เนี่ยคุณก็ค่อยมาปรับตรงนี้นะครับไม่ได้อ้างอิงกับ Windows แต่อย่างใดจะเป็นการปรับ volume เฉพาะตัวหูฟังมันเท่านั้นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนในขณะที่พวกหูฟัง ยู เอส บี บางตัวเนี่ยคุณปรับแล้วมันไป sync Windows ด้วยตัวนี้ไม่ได้ sync นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ย ใช้ DAC เดิมของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ได้มีการต่อ sound card อะไรแยกแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็อาจจะเป็นประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปที่คนใช้นะครับ แต่อันนี้คอมที่ผมใช้มันก็เป็นคอมที่โอเคระดับหนึ่งนะ มันคือ ZenBook Pro Duo นะครับ รุ่นที่ยังไม่เปิดตัวด้วยนะครับ แต่บอกไม่ได้ว่ารุ่นไหนนะครับ ก็ว่ากันไปจริงๆเมืองนอกเขาก็เปิดตัวแล้วแหละ เพียงแค่เมืองไทยยังไม่เปิดตัว แต่ก็ยืมเขามาใช้นะครับ ก็ว่างไปตามนั้นนะครับ sound card ก็เป็น sound card เดิมของ ZenBook Pro Duo นี่แหละฮะ สเปคของตัวหูฟังอันนี้นะครับ sensitivity ของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดี บี นะครับ แล้วก็ impedance ที่ สามสิบสอง โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็หูฟังมาตรฐานนะครับ sensitivity สูงด้วยซ้ำแปลว่ามันขับไม่ยากนะ คุณสามารถใช้มือถือขับได้ หรือว่าคุณจะใช้โน้ตบุ๊กขับก็ได้ ไม่ต้องไปต่อ headphone amp แยกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้บางคนจะงงว่าหูฟังประมาณไหนต้องต่อ headphone amp แบบไหนที่เรียกว่าขับยาก คุณก็ไปดูค่า impedance นะครับ ว่าถ้าค่า impedance เนี่ยมันสูงนะครับ ก็แปลว่ามีความต้านทานสูง หูฟังตัวนั้นจะขับยากนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าขับยากเราไม่ดีนะครับ พวกนั้นจะเป็นพวกหูฟัง high end มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นหูฟังทั่วๆไปเนี่ย standard ก็ สามสิบสอง โอห์มอะไรแบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ sensitivity หนึ่งร้อย กว่านะครับ ตัวนี้เวลาคุณใช้งานเนี่ย volume คุณเร่งนิดเดียวมันก็จะพอได้ยินแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมฟังที่ระดับใน Windows หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็บิดที่ตรง Volume Knob นี้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นระดับที่เราสามารถฟังได้พอดีไม่ดังหรือว่าไม่เบาจนเกินไปนะครับ ตัว driver เนี่ย ห้าสิบมิลลิเมตร Neodymium เนี่ยครับ มันก็เป็น driver สมัยใหม่นะครับ ขนาดก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ไม่ได้เล็กหรือว่าไม่ได้ใหญ่กว่าหูฟัง over ear ทั่วๆไปนะครับ โดยรวมแล้วคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เอาตรงๆนะผมก็บอกว่ามันตามราคาครับ คุณจะไปหวังว่าคุณจะฟัง audiophile อะไรจากหูฟังประเภทนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ คุณภาพเสียงก็อยู่ใน rate พันกว่าๆ สองพัน นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นยังไงนะครับ เรื่องเบสก็ไม่ได้เด่น เรื่องกลางก็ไม่ได้เด่น เรื่องสูงก็ไม่ได้เด่นนะครับ ทั้งหมดนี้มาในโซนที่ใกล้เคียงกันหมดนะครับ แต่ว่าแย่ไหม ไม่แย่เลยนะครับ มันก็ดีกว่าพวกหูฟังที่มันแบบราคาหลักร้อยอยู่อีก step หนึ่งขึ้นมาแบบรู้สึกได้นะครับ เพราะว่าคุณสามารถฟังเพลงสามารถดูหนังได้แบบมีสุนทรียภาพนะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้ถ้าคุณฟังเพลงที่รายละเอียดสูงๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงสูงมันให้ได้ไหม มันก็ให้ได้นะครับ เพราะ frequency response ของมันเป็น full range อยู่แล้ว แต่ว่าโทนที่ออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงนะครับ ไม่ได้พลิ้วไหวสักเท่าไหร่พวกหูฟังที่เป็น audiophile แต่ก็ย้ำอีกทีว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังเกรด budget นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นการทดลองสำหรับการฟังเพลงเฉยๆนะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมลองกับเกม Valorant นะ ซึ่งมันก็เป็นเกมที่มีการแยก Channel ซ้ายขวาได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ บอกตรงนะครับ ผมคิดว่าตัวสเตอริโอมันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการแยกมิติซ้ายขวาว่าเออเสียงปืนไปทางไหน เสียงเท้าไปทางไหนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไอตัวเกม Valorant ที่ผมลองเองเนี่ยเป็นเกมที่ออกแบบมาให้คุณแยกอะไรได้ชัดเจนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีตัวจำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ตามนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เกมที่คุณเล่นนะครับ ไอพวก ซี เอส จี โอ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณเดียวกันนะครับ เพียงแค่การแยกมิติอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่า Valorant เหมือนเขาตั้งใจให้มันชัดเจนมากกว่าเนาะ แต่ ซี เอส จี โอ ก็ยังรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเสียงมาจากทางไหนนะครับ แต่ว่า ซี เอส จี โอ เล่นรู้สึกว่าเสียงเป็นธรรมชาติใกล้เคียง โลกความเป็นจริงมากกว่าเกม Valorant นะ แต่อันนี้แล้วแต่คนจะรู้สึกนะครับ นี่คือคอมเมนต์ของผมเฉยๆนะครับ คอมแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ย้ำอีกที อันนี้ไม่มีการเปิด Equalizer Atmos อะไรแต่อย่างใดในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เป็นอารมณ์ที่ผมเล่ามาให้ฟังประมาณนั้น หลักๆแล้วนะครับ การฟังเพลงหรือว่าดูหนังก็อยู่ใน rate ทั่วๆไปนะครับ ถือว่าฟังได้ดีมีอรรถรสแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่คุณจะว้าวดีมากนะครับ ก็ด้วยตามกลุ่มราคาของเขานะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ ก็มีการแยกมิติซ้ายขวาที่ชัดเจนในระดับที่พอเหมาะนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะแบบ แยกว่ามันซ้ายกี่เมตร มิติไกลใกล้อะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่ามันยังคงแยกได้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าผ่านนะครับสำหรับงบประมาณ แบบพันนิดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะคิดได้ไม่มากนะครับ แต่เดี๋ยวต่อมานะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับตัวนี้นะครับก็คือในเรื่องของไมโครโฟนนั่นเองฮะส่วนเรื่องไมค์นะครับตลอดเทปและทุกเทปที่ผมถ่ายใน channel นี้นะครับเราใช้ไมโครโฟนแบบ wireless ของ Sennheiser นะครับอันนี้ก็ราคาไมค์ที่ใช้น่าจะแพงกว่าไอหูฟังนี้ประมาณ สิบ เท่าขึ้นไปนะครับถ้านึกภาพไม่ออกตัวไหนนะครับเวลาคุณไปเห็นนักข่าวเขาเออนั่นแหละใช้อยู่ก็เป็นเกรดเดียวที่นักข่าวเขาใช้กันนะครับและตอนนี้นะครับผมจะทำการสับมาใช้ไมโครโฟนของ เอช เอส ห้าสิบห้า จากทาง Corsair นะครับระดับก็อยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้มันไม่สามารถปรับใกล้หรือว่าไกลปากได้นะโดยรวมแล้วคุณจะคาอยู่ที่ระดับเดียวตรงนี้เลยนะครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับอันนี้ก็จากที่ผมพูดทั่วไปก็ดูแล้วน่าจะโอเคนะครับแต่ว่า จะเห็นว่ามัน peak พอสมควรในกราฟสีแดงนะครับระดับเสียงที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นระดับเสียงที่ผมพูดปกติเวลาถ่ายรายการนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะลองพูดให้มันเบาลงมาหน่อยนะครับอันนี้ก็พูดลงมาในระดับที่เราคุยกันสำหรับคนทั่วๆไปนะครับเวลาผมถ่ายรายการเนี่ยผมจะพูดเสียงดังปกตินิดนึงนะครับแต่นี้พูดในระดับคนทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับคนที่เล่นเกมเดี๋ยวเรามาลองดูกันบ้างนะครับอันนี้ผมจะทำเหมือนคนเล่นเกมนะ เฮ้ยเข้าดิวะเฮ้ยมึงเฮ้ยซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะเข้าดิเข้าซ้ายดิ ก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะพีคไปสักหน่อยนะครับอันนี้ก็ลองฟังนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะดูหยาบคายนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยแต่คนเล่นเกมก็คงจะอย่างนี้แหละฮะว่ากันไม่ได้เนาะก็จากที่ลองฟังนะครับอันนี้ผมไปลองฟังใหม่แล้วจากที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะตะโกนเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ยังคงสามารถคุมเสียงได้ดีนะครับแม้ว่าใน โอ บี เอส ที่ผมดูเนี่ยมันพีคกราฟแดงแล้วนะครับแต่เฮ้ยตรงนี้มันยังดูฟังแล้วยังรู้สึกว่าลื่นหูอยู่นะครับมันไม่ได้เสียงแตกอะไรไปเป็นเหมือนแบบไมโครโฟนสมัยก่อนแต่อย่างใดสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการ control gain อะไรพวกนี้นะครับเวลาเราตะโกนเนี่ยเสียงมันจะแตกเข้าไมค์ไปเลยตัวนี้มันยังจัดว่าทำได้ดีอยู่นะครับอันนี้ก็โอเคเลยนะสำหรับหูฟัง gaming แล้วก็โทนเสียงของเขาเนี่ยสามารถเอาไปทำพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับไมโครโฟนตัวนี้เป็นแบบ unidirectional นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะพยายามตัดเสียงรบกวนได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับจากทิศทางอื่นๆนะอันนี้ก็เหมาะกับหูฟังประเภทนี้แหละฮะเดี๋ยวผมจะลองตบโต๊ะเคาะโต๊ะดูนะอันนี้ก็มือผมนะตบโต๊ะนะ เป็นไงครับ สรุปนะครับสำหรับ เอช เอส ห้าสิบห้า Stereo ตัวนี้ในราคาพันกว่าบาทนะครับ เรื่องเสียงผมว่างั้นๆนะครับ ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ก็ตามราคาของเขา ส่วนตัวผมอันนี้ก็ไม่ไม่ได้จะอวยตัวเองนะ แต่ว่าผมก็เน้นฟังหูฟังที่มันเป็นค่อนข้างจะ high-end เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็เน้นในพวกของ audiophile มากกว่านะครับ มาฟังไอหูฟัง gaming อะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับ แล้วก็เบสที่กระชับกระชับอะไรอย่างนั้น ซึ่งหูฟัง gaming ในกลุ่มประมาณนี้มันคงให้พวกนั้นไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง DAC นี่เป็น DAC เดิมของตัวโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยน DAC ดีกว่านี้ก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับการฟังเพลงแล้วเนี่ยผมบอกตรงนะครับว่าคำว่าดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าคุณชอบหูฟังตัวนี้มากกว่าหูฟังราคาหลักล้านก็ได้นะครับ อันนี้ผมบอกเฉยๆนะ เพราะว่ารสนิยมของคนเนี่ยเป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับ แต่ว่าไมโครโฟนอันนี้เราก็คอมเมนต์กันได้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็มี ความชอบในระดับที่แบบเราสามารถ generalize หรือว่าเหมารวมได้นะครับ โดยรวมแล้วเรื่องโทนเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงที่โทนออกมาค่อนข้างทุ้มนะครับ ตามสไตล์ของไมโครโฟนที่อยู่ใกล้ๆปากแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปทำพอดแคสต์ได้นะครับ การตัดเสียงรบกวนทำได้ดีไหม มันก็โอเคนะครับ แต่มันก็ยังคงมีเข้ามาได้บ้างเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วผมถือว่าให้ผ่านนะครับ แต่โดยโดยอื่นๆนะฮะ ตัวนี้กับราคานะครับ ไมโครโฟนคุณภาพแบบนี้จัดว่าทำได้ดีมากๆนะครับ เอาไปใช้งานจริง เอาไป video conference เอาไป cast เกมอะไรต่างๆ ได้เลยอย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะไม่มีใครบ่นเรื่องคุณภาพเสียงของคุณ ไม่ว่าคุณจะตะโกนด่าพ่อล่อแม่ชาวบ้านเขาหรือว่าหัวร้อนแค่ไหนก็ตามนะครับ ไมค์ตัวนี้ยังคงสามารถคุม gain ได้อยู่ในระดับที่ไม่แตกนะครับ กับราคาพันกว่าบาทของเขา ผมถือว่าทำได้ดีมากนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ รีวิวหูฟังเนี่ยคุณก็ได้แค่ฟังคอมเมนต์ผมนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยคอมเมนต์หรือว่าความชอบรสนิยมจะไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงคุณก็อาจจะต้องไปลองฟังในสภาวะความเป็นจริงมากกว่า ว่าคุณถูกใจกับมันไหม